สวัสดีครับหลวงกิจ Channel ช่องน้องใหม่ครับโอ้โหสู้ช่องไทยทามไม่ได้ครับอีกช่องหนึ่งฮะเอาไปลง <laughs> ช่องเล็กๆครับขนาดคนติดตามพันกว่าคนนะพยายามปั้นช่องอยู่ลงหลากหลายนะลงหลากหลาย รีวิวถนนรีวิวโอ้โหหลายอย่างแต่วันนี้ลงไปลงช่องเล็กอีกช่องหนึ่งขอถ่ายอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นบ้านทรงปั้นหยาหลังคามีสันตะเข้มีหลบมีซุ้ม ศาลาเอาไม่ใช่ซุ้มระเบียงระเบียงดีกว่าแล้วก็ทางขึ้นบันไดทางขึ้นแล้วก็มี1ห้องนอน1ห้องน้ำแล้วก็1ห้องครัวนะครับความสูงอยู่ที่2เมตรโครงสร้างทั้งหมดเป็นไม้เนื้อแข็งนะครับไม้ตรงไม้เต็งไม้แดงไม้ประดู่รวมๆกันนะครับมีไม้สักทองด้วยตีฝ้าเพดานนะท่านผู้ชมนะครับนี่คือช่วงด้านหลังบ้านนะครับก็ให้ดูความสวยนะส่วนรายละเอียดบางอย่างบางเรื่องคุยกับเจ้าของโครงการนะ หลังคามุงด้วยกระเบื้องหลอนคู่นะฮะมีตัวกันคันพวกนกอะไรเข้าด้วยนะถือว่าโอเคนะครับนี่บ้านหลังนี้นะฮะเขาหันหน้าบ้านไปทางริมธารนะริมธารน้ำข้างหน้าบ้านนะครับก็ไม่หันมาฝั่งหน้าดินนะครับ เขาต้องการบรรยากาศนี่อันนี้ต้องยอมรับนะบางคนเข้ามาวิจารณ์เข้ามาคอมเมนต์นะโอ้โหทำไมหันหน้าบ้านไปทาง ด้านหลังทำไมไม่พลิกกับ มันอยู่ที่เจ้าของบ้านนะครับคนทำเนี่ยตามใจเจ้าของบ้านจะหันทิศไหนได้หมดนะครับขอให้ซื้อบ้านในโครงการแค่นั้นพอนะครับความชอบคนเราไม่เหมือนกันนะครับเพื่อนๆอยากหันหลังบ้านไปริมธารก็เดี๋ยวใครมีที่ดินสั่งจองของหนึ่งสยามนะเดี๋ยวก็หันให้โอเคครับนี่คือบ้านอีกหลังหนึ่งที่ทางทีมงานทำเกือบเสร็จแล้วนะครับผมก็เอามาฝากให้เป็นทางเลือกนะครับฝั่งด้านซ้ายมือถ้าหันหน้าเข้าหาตัวบ้านครับ นี่ฮะเดี๋ยวเรามาเยี่ยมชมนิดนึงว่าลักษณะการทำบ้านฝาเฟี้ยมนะฮะโดยเฉพาะระเบียงก็เป็นรอ5เนี่ย เพื่อนๆชื่นชอบแบบนี้ก็โทรหาเลยครับเบอร์อยู่ใต้คลิปนะครับ ผมเองก็ไม่บังคับหรอกครับว่าลูกค้าจะซื้อโครงการไหนอยู่ที่ว่าชื่นชอบอยู่ที่ว่าความพอใจของลูกค้านะครับโอเคครับบ้านหลังนี้เนื้อที่ทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่42 ตารางเมตรนะครับฝาเฟี้ยมโดยเฉพาะฝ้าเพดานเป็นไม้สักทอง นะครับอาจจะมีบางมุมมืดๆนะฮะมุมมืดๆอย่างตรงนี้มืดๆเพราะว่าย้อนแสง นะย้อนแสงพระอาทิตย์มาจากข้างหลังทิศตะวันออกมาดูมุมนี้นะฮะมุมนี้นะฮะก็ <laughs> อันนี้นั่งร้านขวางอยู่นิดหน่อยโอเคครับเดี๋ยวเราไปเยี่ยมชมด้านในดีกว่านะครับวันนี้หลวงกิจ Channel นะครับเอามาฝากนะฮะให้เป็นทางเลือกในการซื้อบ้านนะครับเดี๋ยวเราไปดู ภายในบ้านนิดหนึ่งว่าเป็นยังไงบ้างดูตรงนี้ก่อนพื้นบันไดอะพื้น บันไดทางขึ้นนะความหนาประมาณ2นิ้ว นะครับ2นิ้วนะฮะความกว้างก็ประมาณ1เมตรนะครับเดี๋ยวเราไปเยี่ยมชมนิดนึงว่าเป็นยังไงบ้างฮะทำมานไปเถอะลูกพี่ไม่ต้องกลัว ก้าวกล้องบ้างนิดหน่อยไม่เป็นไร นะครับบันไดเป็นบันไดวนซ้ายนะครับเพื่อนๆบอกอุ้ยทำไมไม่ถูกโฉลกกับฉันเลยวนขวาได้ไหมอ้าวได้สิวนได้หมดทุกฝั่งนะครับคุยกันได้รายละเอียด สามารถเปลี่ยนแปลงได้แต่พื้นที่ ต้องอยู่ในพื้นที่ที่เรากำหนด ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆบอกว่าไม่ได้เราต้องกำหนดได้มากกว่านี้ใหญ่กว่านี้พื้นที่เยอะกว่านี้เราสามารถ ออกแบบร่วมกับโครงการได้นะไม่ต้องกลัวนะแต่ราคามันขึ้นอีกอ่ะมันดีดขึ้นไปอีกนะมันอยู่ที่พื้นที่เพราะผมจะแนะนำเรื่องการซื้อบ้านก็ได้ เวลาเราซื้อบ้านอ่ะเจ้าของโครงการจะบอกว่าอ่ะไปเลยหลังนี้ราคาเท่านี้เท่านี้เท่านี้ เพื่อนก็คำนวณพื้นที่เลยเอาตารางเมตรมาหาร เราก็จะรู้ว่าแต่ละโครงการ ขายตารางเมตรละเท่าไหร่นะครับเหมือนการจ้างงานนั่นแหละเขาจะเหมาเป็นตารางเมตร นะครับแต่เวลาเราไปถามเขาเขาจะบอกเป็นราคาเป็นหลังเป็นหลัง เพราะฉะนั้นเพื่อนๆลองหาหลายโครงการเนาะแล้วก็ลองหารดูแต่ละโครงการก็จะรู้ครับว่าเขาขายตารางเมตรเท่าไหร่ฝ้าเพดานเป็นรูปแปดเหลี่ยมนะ ที่เห็นคือไม้สักทองนะ ผมทำเป็นคลิปสั้นๆนะครับขนาด7นาที5นาทีนะเอาสั้นๆให้เพื่อนๆเห็นผลงานแค่นั้นก็พอแล้วนะโอเคครับชื่นชอบหนึ่งสยาม ก็อยู่พิจิตรครับอยู่พิจิตรครับบานประตูเป็นบานประตูสไลด์นะเป็นบานประตูทึบ ฝาเป็นฝาเฟี้ยมนะที่เห็นนี่ลักษณะการทำการลงสีก็คือลงสีไอ้เข้าเนื้อไม้นะครับระเบียงตรงนี้นะอยู่ที่3เมตรคูณ3เมตรห้องนอนอยู่ที่3คูณ6นะ เพื่อนๆอยากกั้นห้องได้นะ ต้องคุยกับเขานะต้องคุยกับเจ้าของโครงการกั้นห้องก็ขนาดได้3คูณ3แต่กั้นห้องก็กลายเป็นห้องรับแขก1ห้องนอน1แต่ถ้าอันนี้เจ้าของบอกทำห้องนอนอย่างเดียวเลยก็ห้องนอนอย่างเดียวก็3คูณ6ส่วนรับแขกเนี่ยคุยกันข้างล่าง <laughs> โอเคนะฮะฝ้าเพดานตีเป็นรูปแปดเหลี่ยมทรงยาวนะครับท่านผู้ชมโอเคหน้าต่างเป็นบานวีโก้หน้าต่างทรงยาวนะท่านผู้ชมเล่นด้วยกระจกซะมากกว่านะคือใส่กระจกนะครับโอเคครับรายละเอียดบางอย่างคุยกับเจ้าของโครงการนะความสูงของบานประตูนะก็ประมาณ2เมตรเดินไปข้างหลังก็จะกลายเป็นห้องครัว2คูณ4นะท่านผู้ชมโอเคนะฮะผมก็ให้ดูรายละเอียดส่วนพื้นนี่รับรองว่าเขาลงสีเมื่อไหร่มันจะสวยนะแต่ตอนนี้ยังไม่ได้ลงสีนะ <laughs> ยังไม่ได้ลงเพราะขัดไว้แล้วนะเพราะว่าผมมาชิงถ่าย โอเคครับห้องครัว4เมตร50คูณ2เมตรห้องน้ำ1เมตร50คูณ2เมตรนะครับผมก็ไม่ต้องไปถ่ายห้องน้ำนะเพราะว่าเขายังไม่แล้วเสร็จจริงๆผมก็ขอโทษเพื่อนๆโอเคครับวันนี้ก็ออกแบบบ้านมาให้ฝากเพื่อนๆนะครับในการเลือกซื้อนะครับเป็นช่องน้องใหม่ช่วยกดติดตามด้วยนะครับสู้ช่องใหญ่ไม่ได้ช่องไทยไทม์ชาแนล อันนี้ก็เปิดช่องมาหลายวันแล้วล่ะ ก็เอาไปลงให้เพื่อนๆเผื่อใครมาเป็น FC นะฮะ FC ดูก็จะได้เห็นอาจจะคนดูยอดวิวน้อยนะช่องนี้นะไม่เหมือนช่องใหญ่นะครับก็ไม่เป็นไร นะค่อยๆสร้างช่องไปนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับสรุป ทางขึ้น1บันได1ซุ้มบันได1ระเบียง1ห้องนอน1ห้องครัว1ห้องน้ำราคาอยู่ใต้คลิปนะครับวันนี้ลาก่อนครับสวัสดีครับ